สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ดวงรายเดือนในช่วงของเดือน เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ค่ะเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับดวงการงาน การเงิน ความรัก ความรักคนโสด ความรักแบบครอบครัว รวมถึงสุขภาพในช่วงของเกณฑ์เดือน เก้า กันยานี้นะคะ เดือน เก้า เป็นอะไรที่เราก้าวหน้าไปแค่ไหนแล้วคะ วันนี้เรามาฟังแผนที่ชีวิตในรูปแบบของการพยากรณ์แบบดวงรายเดือน ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น ปรารถนาให้ทุกคนได้รับพลังงานดีๆ ข้อเสนอชี้แนะเกี่ยวกับเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาของคุณนะคะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ
มาแล้วนะคะ กับคนที่เกิดในเกณฑ์ราศีกุมนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมฟังไปด้วยกันได้กับดวงของพวกคุณในช่วงเดือนเก้ากันยานะคะ เราไปว่ากันที่ภาพรวมพลังงานดวงการงานกันก่อนนะคะ ณ เวลานี้ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งดวงดาวการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายนะคะ ในรูปแบบทิศทางของการพยากรณ์ในศาสตร์ใดก็ตาม ดวงการงานของคุณนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบเจอเรื่องราวที่ได้รับข่าวสารเกี่ยวกับ เอ่อถ้าใครตกงานอยู่ คนที่มีเกณฑ์ตกงานหรือตกงานอยู่ในเวลานี้เจอคลิปนี้นะคะ ดวงของคุณน่ะจะมีเกณฑ์เรียกหรือได้รับข่าวดีในเรื่องของการเรียกไปสัมภาษณ์ หรือเรียกไปลองคุยลองทำงานนะคะ อยู่ในช่วงจากนี้ไปอีกสี่เดือน เพราะฉะนั้นเดือนเก้าไปจนถึงสิ้นปีดวงของคุณยังมีเกณฑ์ถูกเรียก ถูกคัดเลือก ถูกเสนอให้คุณมารับงานนะคะ แต่ว่าภาพรวมแล้วอ่ะมักจะไม่ได้ดั่งใจนึกตรงที่ว่าบางทีเราอยากได้แผนกนี้ เรามีคุณสมบัติตรงนี้ เรามีประสบการณ์ตรงนี้ แต่เขามองว่าในมุมอื่นของคุณสามารถทำสิ่งอื่นได้ บางทีคุณอาจจะได้ทำงานตำแหน่งหนึ่งควบกับอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ หรือได้ทำงานในตำแหน่งที่คุณไม่คุ้นเคยนะคะ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณตกงานอยู่ โอกาสที่คุณจะปฏิเสธเนี่ย มันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ ถ้าจะปฏิเสธน่าเสียดายจริงๆ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ยถ้ามีเกณฑ์เกิดขึ้นและเด่นอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ก็จะต้องเข้าไปสู่เดือนมีนาปีหน้าเลย ดังนั้นถ้าณเวลานี้ มีโอกาสมีใครเรียกเข้ามาให้คุณต้องได้ทำงานนะคะ ถ้ามั่นใจก็รับหรือพิจารณาไว้ อย่างไรก็ตามคุณเป็นคนที่จะต้องตัดสินดวงตัวเองนะคะ ฟังไว้พอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ไอเดียเท่านั้นนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าคุณอยากจะเปลี่ยนงานล่ะ คุณมีงานอยู่ คุณอยากเปลี่ยนงานบอกได้เลยว่าไม่แนะนำให้เปลี่ยนงานในเวลานี้นอกเสียจากคุณจะมีใครดึงคุณไปจากคนข้างในเท่านั้นนะคะ ถ้าจะเปลี่ยนงานด้วยความรู้สึกว่าฉันออกก่อนเลยแล้วฉันไปเปลี่ยนงานไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นด้วยนะคะ ไม่เห็นด้วย เพราะดวงของคุณอาจจะยาวนานก็คืออยู่ในเกณฑ์ตกงานที่ยาวนานได้นะคะ ถ้าไม่มีงานรองรับนะ คุณจะแตกต่างจากดวงที่เขาตกงานมาแล้ว นั่นหมายถึงเขาอาจจะมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการส่งเอกสารอะไรไปก่อนหน้าคุณแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ถ้าถามว่าในภาพรวมดวงการงานเป็นอย่างไร ยังถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี และคนที่มีงานทำอยู่จะเป็นงานประจำนะคะ หรือว่าจะเป็นงานในรูปแบบองค์กรใดก็ตาม คุณอยู่ในเงื้อมมือขององค์กรค่ะ ต้องพูดแบบนี้ แต่โชคดีนะคะ ชาวราศีกุมบางคนน่ะจัดอยู่ในเกณฑ์ที่นายรัก นายยังคงให้การสนับสนุนและโปรโมทนะคะ ยังถือว่าเขาประคับประคองเราอยู่เป็นแบ็คให้เราอยู่ ดังนั้นถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าถามว่าราศีกุมน่ะภาพรวมดีไหม ทำงานอยู่ทำงานต่อไปนะคะ นายจะผลักดันนะคะ ถ้าตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้จากนี้ไปอีกสี่เดือน แต่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนงานโดยออกมาแบบเลิศๆนะ แล้วก็ไปหางานใหม่ อันนี้ไม่แนะนำนะคะ ควรอยู่กับงานไว้ก่อนนะ นอกจากจะมีคนในดึงให้ อืม ทีนี้เราจะมาพูดถึงในมุมใหม่ๆของชาวราศีกุมในเกณฑ์ของการลงทุนใหม่ๆบางคนบอกอยากลงทุนจังเลย อาจจะเป็นอาชีพเสริมเพิ่มเติมจากอาชีพหลัก หรืออาจจะเป็นการลงทุนใหม่ คุณอาจจะเป็นนักธุรกิจ เอส เอ็ม อี เล็กกลางใหญ่ บอกได้เลยว่าช่วงเวลานี้กับการลงทุนใหม่ น่าจะต้องคิดวิเคราะห์ แล้วก็ประมวลผลมากหน่อยนะคะ อย่าคิดในแง่ดีอย่างเดียว อย่าคิดว่าคนคนนั้นเขามาโน้มน้าวเรา แล้วชี้โพงให้เรารู้ว่าทำเถอะดีร่ำรวยทำอีกสัก สองสาม เดือนมันจะดี อย่าเพิ่งเอาข้อดีมาคิด ให้คิดถึงข้อเสียนะคะ ว่า ถ้าเป็นไปไม่ได้ตามที่เราคิด ขายไม่ได้ตามที่เราคิด เอาตามที่เราคิดก่อน เราไหวไหม เรายื้อได้เท่าไหร่ เพราะว่าณเวลานี้บอกได้เลยการลงทุนใหม่สำหรับชาวราศีกุมเป็นเรื่องยาก และอาจจะติดขัดติดอุปสรรคได้นะคะก่อนที่จะเอาเงินเก็บไปใช้คิดดีๆ คิดดีๆนะคะ แต่ไม่ห้ามกันนะ เพราะแต่ละดวงชะตาย่อมมีพื้นฐานแตกต่างกัน มาต่อที่เรื่องต่อไปนะคะ บางคนนะคะก็อยากรู้ว่าในเดือนนี้เราอาจจะมีเงินสักก้อนหนึ่ง เราจะมีเกณฑ์ปิดหนี้ได้ไหม สำหรับคนที่มีเงินก้อนหรืออาจจะได้กำไรกำไรจากใดๆมาก็ตามแล้วหวังจะมีเกณฑ์ปิดหนี้ได้ไหมขอบอกเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาขัดขวางคุณแล้ว คุณมีเกณฑ์ที่จะปิดหนี้ได้นะคะ ในยอดที่คุณต้องการนะคะ บันบาลานซ์กันพอดีนะ ได้เงินมาปิดหนี้ได้ มันพอดิบพอดีนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะ คาดหวังสิ่งใดที่อยากจะปิดหนี้ เพื่ออยากให้ตัวเองปลอดโปร่งลอยตัวนะคะ จะได้ไม่มีหนี้สินยินดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะ เรื่องของโชคลาภกันบ้าง ถ้าถามถึงโชคลาภ ชาวราศีกุมไม่เด่นเรื่องของโชคลาภค่ะ อาจจะมีอะไรมาขัดลาภนะ หรือพูดง่ายๆก็คือซื้อก็ไม่ค่อยจะถูก ไม่รู้ว่าซื้อมาตั้งแต่ต้นปีถูกไปกี่งวด บางคนอาจจะไม่เคยถูกเลยก็ได้ ถ้าบางคนถูกครั้งหนึ่งงวดใหญ่ๆก็จะเป็นงวดเดียว เฉลิมฉลองหมดติดลบไปละ ตอนนี้ก็ยังไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้แนะนำว่าเล่นได้ไม่ห้ามกันจะซื้อลอตเตอรี่กี่ใบไม่ห้ามกัน แต่โอกาสถูกโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคฟุกๆเนี่ยค่อนข้างถูกปิดกั้นค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ มาดูกันเรื่องของ บางกลุ่มคนที่เป็นราศีกุมแล้วปรารถนาในเรื่องของการกู้เงินนะคะ อยากไปติดต่อสถาบันการเงิน อยากกู้เงินซะเหลือเกิน มีเกณฑ์สำเร็จสมหวังไหม มีเกณฑ์สำเร็จค่ะ แต่อาจจะมีการตรวจสอบข้อมูลค่อนข้างละเอียดและดูยุ่งยากกว่าเดิมนะคะ แต่ถามว่าผ่านไหม มีโอกาสผ่านฉลุยค่ะ ก็ดีใจด้วย แถมได้ยอดตามที่คุณปรารถนานะ ลดหย่อนนิดๆหน่อยๆ ไม่มีปัญหา แต่ก็ถือว่าคุณรับได้นะคะ ต่อมาค่ะ ในกลุ่มคนที่เป็น เขาเรียกว่าในกลุ่มคนที่เป็นเจ้าหนี้นะ ถ้าพวกคุณเป็นเจ้าหนี้คุณก็คงอยากรู้ใช่ไหมว่าลูกหนี้เนี่ย ลูกหนี้แสนรักของคุณเนี่ยจะเอาเงินมาคืนไหม ลูกหนี้เนี่ยอาจจะเป็นคนไก่ตัวเป็นคนไกลอะไรก็ตาม บอกได้เลยว่าเงินโชคลาภยังไม่มี ลูกหนี้ก็ไม่มีเงินมาให้เราเหมือนกัน หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าคุณไม่มี เขาเรียกว่า คุณเคยได้เงินจากลูกหนี้ไหม โอ้ยดีใจจังเลยว่ะลูกหนี้เอาหนี้มาคืน ดีใจจังเลยอ่ะ อุ้ยฟุกว่ะ ลูกหนี้ติดต่อมา เนี่ยไม่มี อ่า เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกหนี้ของคุณเกิดภาวะติดขัดยุ่งยาก ประสบปัญหาในการหาเงินมาคืนคุณ ดีไม่ดีเขาจะเข้ามาต่อรองคุณ หรือไม่ก็ หายไปเลย ชักดาบ เอาละสิ ขนหัวลุกกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละสิ ชาวราศี เอ่อ ชาวราศีกุมจะทำอย่างไร วางแผนให้ดีๆนะคะ ถ้าลูกหนี้เงียบๆ ลองทักไปหน่อยดีไหม เออ ทักไปแบบมิตรมิตรกระจิตมิตรกระใจนะ เออ แต่หัวใจเราก็ลุ้นว่าจะคืนหนี้ใช่ไหม จะลืมฉันหรือเปล่าทักหน่อยก็ดีนะคะ แต่โอกาสหนี้ไม่มี หรือว่าโอกาสได้รับเงินจากลูกหนี้ไม่มีนะคะ แต่ดีกว่าเขาหายไปทักเขาหน่อยละกันนะ ต่อรองกันให้ดีๆ หรือถ้าเขาต่อรองกับคุณมาว่าขอเป็นผ่อนชำระได้ไหม ตอนนี้ยุ่งยากติดขัดไปหมดเลย เรื่องลูกเรื่องอะไร บางทีคุณอาจจะต้อง ยอมรับในข้อเสนอของลูกหนี้ อ่า เซ็งเลยนะ มาต่อค่ะ เรื่องของความรักกันบ้างนะ เอ้ย ต้องพูดแบบนี้นะ ถ้าคนโสด คุณกำลังจะได้พบรักนะ เกี่ยวพันกับคนที่ติดต่อเจรจาประสานงานในเรื่องของดวงงาน ไม่ว่าจะเป็นการดีลงานระหว่าง เอ่อ เจ้าหน้าที่กับลูกค้า หรือคุณกับองค์กรอื่น แต่มันจะมีงานเข้ามาเป็นตัวชูโรง และที่ถอนหายใจก็เพราะว่า คุณจะเจอคนเก่ง คนนั้นก็ชอบคนเก่ง นั่นหมายถึงการเจรจาเป็นไหวเป็นพริบ แสดงให้เห็นวิสัยทัศน์มุมมองในการทำงานของคุณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเจอนะคะ ความรัก คนโสดจะเจอความรักมาจากความเก่ง ความสามารถ การมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มคนที่อาจจะเป็นสังคมใหม่ๆ คอนเน็กชันใหม่ๆ การเรียนรู้ใหม่ๆ คอร์สเรียนใหม่ๆ หรือการติดต่อระหว่างงานใหม่ๆ คุณมีเกณฑ์พบเจอความรักค่ะ แต่มันไม่ใช่แบบตกหลุมรัก แต่มันจะเป็นการพูดคุยสื่อสาร และทำให้เห็นถึงกึ๋นความรู้ความสามารถของเรากลายเป็นสะดุด แล้วก็กลายเป็นสะดุดรักนั่นเองนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ จะไปโรงเรียนจะไปลงคอร์สพัฒนาความรู้อะไรสวยไว้หล่อไว้นะจ๊ะ จะได้หัวใจชุ่มชื้นเนาะต่อมาคนมีคู่กันบ้างนะคะ คนมีคู่ภาพรวมงอนกันอยู่ไหม งอนกันอยู่จะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจ พาไปเลี้ยงหมูกระทะละลายพฤติกรรม เออ พาไปเที่ยว พาไปกินของอร่อยหรือซื้ออะไรมาฝาก คนรักที่อยู่ห่างกันออกไปจะด้วยหน้าที่การงานหรือการเดินทางไกลอะไรก็ตามจะได้กลับมา แล้วก็มา in love กันนะคะ จากที่งอนก็กลายเป็นปรับความเข้าใจ ดังนั้นพลังงานความรักอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ ทีนี้เรามาดูเรื่องต่อมาบอกไว้ก่อนนะ เรื่องนี้ถ้าไม่เกี่ยวพันกับคุณฟังผ่านๆอย่าไปคิดมากเรื่องมือที่สามเฉพาะชาวราศีกุมที่เจอเรื่องนี้อยู่ และอยากจะรู้เหลือเกินว่ามันจะจบไม่จบนักพยากรณ์วาสนาจะบอกว่ายังไม่จบ เออ เพราะอะไร คาบลูกคาบดอก คาราคาซังนะ ไอตัวเราก็ยังอะไรอาวรณ์ไอคนกลางก็ตัดสินใจไม่ขาด ไอตัวมือที่สามหรือบุคคลที่ทำให้ครอบครัวเราปั่นป่วน มันก็ย้ำคิดย้ำทำ เพราะฉะนั้นจะตกอยู่ในวังวนเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในมูลิเนตปั่นรวมกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ ไปทางไหนก็หาคำตอบไม่ได้ ยื้อกันไปยื้อกันมามันอยู่อารมณ์แบบย้ำคิดย้ำทำ คิดแล้วคิดอีก หาทางออกไม่ได้ คุณมัวค่ะ รับรองคุณยังนอนไม่หลับอย่างต่อเนื่อง สำหรับคนที่เจอเคสทุกข์ใจแบบนี้บอกได้เลยว่ามันยังคาราคาซังอยู่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะ ยังไม่มีข้อสรุปใดๆในเดือนนี้เลย ไปต่อค่ะ สำหรับเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ภาพรวมสุขภาพ เอ่อ อาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพที่ยังรักษาต่อเนื่อง ใครก็ตามที่ยังมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือการรักษาอย่างต่อเนื่อง มันจะดีขึ้นค่ะ หรือระยะการพบหมอจะห่างขึ้น แต่ว่ายังคงผูกพันกับการรักษาอยู่เหมือนเดิมนะ ยังคง รักษาต่อเนื่อง บางคนอาจจะมีเกณฑ์นะคะ โรงพยาบาลเดิมแต่เปลี่ยนคุณหมอ หรือบางคนโรงพยาบาลเดิมแต่เปลี่ยนแนวทางการรักษา มันจะอยู่แบบนี้ยังมีเรื่องผูกพันแต่ยังอยู่ในสถานที่ใหญ่ๆ เปลี่ยนหมอเปลี่ยนแผนกอารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ส่วนใครก็ตามที่สุขภาพแข็งแรงดีอยู่ แหม ขับรถลงเรือไม่มีปัญหาแต่รอบนี้จะติดเป็นคนเวียนหัวง่าย เมาเรือง่าย เมารถง่าย นั่งนิดนั่งหน่อยเมาละนะคะ เมาในที่นี้ไม่ใช่แอลกอฮอล์แต่เป็นอาการคลื่นไส้ของการวิงเวียนในการ เอ่อ เขาเรียกว่าขึ้นรถลงเรือและโดยสารเครื่องบินจะมีอาการเหมือนเวียนหัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังตรงนี้นิดนึงนะ กับระมัดระวังสุขภาพบริเวณข้อมือค่ะ นิ้วมือข้อมือระมัดระวังการหกล้มซ้น การเอามือไปกระแทกอะไรนะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง นี่คือเรื่องราวของสุขภาพของชาวราศีกุมนะคะ ภาพรวมจริงๆแล้วไม่น่ามีอะไรที่จะต้องเป็นกังวลนะ ทีนี้ถ้าถามว่าอยากทำบุญจังเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ข่าวมาเยอะแยะอยากทำบุญ เราก็ยังมีความเป็นพุทธ มีความเป็นคนไทยที่ยังอยาก อ่า เขาเรียกว่าอยากทำบุญ อยากทำทาน อยากสร้างบารมี แนะนำว่าช่วงเวลานี้ถ้าคุณจะทำบุญน่ะ ให้คุณทำบุญเกี่ยวพันกับ อ่า เขาเรียกว่าโรงพยาบาลทหารดีกว่าค่ะ โรงพยาบาลทหาร โรงพยาบาลที่เกี่ยว โรงพยาบาลทหาร โรงพยาบาลทหารผ่านศึก โรงพยาบาลทหาร ตชด โรงพยาบาล คือโรงพยาบาลที่เกี่ยวพันนะคะ เกี่ยวกับทหารจะดีมากๆ เพราะดวงของคุณชาวราศีกุมเนี่ยตกในตำแหน่งของ ถ้าเป็นพลังงานเขาเรียกว่าเป็นความแข็งแรงของภูเขาอะ เออ ตกตำแหน่งสูงเป็นภูเขา ให้ทำ ทำบุญนะคะ ร่วมสร้างเกี่ยวกับโรงพยาบาลของทหารนะคะ ก็จะดีไม่น้อยมันเป็นเรื่องของเทคนิคเนาะ ในการเสริม เสริมสิริมงคลประจำเดือนนี้ ไม่ทำไม่ว่ากัน อยากทำก็ทำ ทำแล้วอนุโมทนาบุญบอกเทวดาบอกฟ้าดินนะคะ ว่าข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้ทำบุญนะคะ ด้วยยอดจำนวนเงิน ยี่สิบเก้า บาทสมมุตินะคะ กับโรงพยาบาลนะคะ ทหารผ่านศึกนะคะ เอ่อ ตำรวจตระเวนชายแดนนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่ใดๆก็ตามเป็นโรงพยาบาลนะคะ จะดีมากๆ หรือเครื่องมือเครื่องไม้การผ่าตัดจะดีมากๆค่ะ แล้วก็บอกว่าชื่อนั้นชื่อนี้ให้เทวดารับรู้เปล่งเสียงสักนิดนึงนะคะ ให้หูเราได้ยินนะคะ จะได้มีสมาธิ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot จ้ะ